สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเร่งนะครับนักเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ มาดูกันเลยในเรื่องของความเร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับต้องมีความเร็ว อัตราเร็วนะครับและก็มีความเร่ง ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับตามที่ ที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะครับเนี่ยความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์คือ อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วในหนึ่งหน่วยเวลามีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับสามารถคำนวณได้จาก ความเร่งมีค่าเท่ากับอัตราส่วนระหว่างความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยเวลานะครับ หรือ ความเร่งมีค่าเท่ากับความเร็วปลายลบด้วยความเร็วต้น ส่วนด้วยเวลานะครับในการคำนวณหาค่าความเร่งนะครับหากค่าความเร่งค่าเป็นลบ เราจะเรียกว่าความหน่วงนะครับนักเรียน มาดูต่อไปเลยนะครับ ในเรื่องของความเร่งนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วพบว่าในแต่ละหน่วยของเวลา การเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยอัตราเร็วหรือความเร็วที่แตกต่างกันกล่าวว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร่งหรือความเร่งนั่นเองนะครับวัตถุที่มีความเร่งมีสามลักษณะก็คือ หนึ่ง อัตราเร็วคงที่แต่เปลี่ยนทิศทาง สอง อัตราเร็วเปลี่ยนแต่ทิศทางคงเดิมและ สาม เปลี่ยนทั้งอัตราเร็วและทิศทางจะมีอยู่สามลักษณะนะครับ ของความเร่ง ดังนั้นต่อไปนะครับในการ คำนวณหาค่าความเร่งของวัตถุ ก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้เรียนรู้ในชั่วโมงนี้ด้วยนะครับหรือนักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนในหน้า สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบหก นะครับในเรื่องของความเร่งก็ได้ นะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลย รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วย ความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาที <coughs> เมื่อเวลาผ่านไป สิบ วินาที รถยนต์เปลี่ยนความเร็วเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที รถยนต์คันนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าใด จากคำถามนี้เราจะพบว่า เราจะทราบความเร็ว หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาที แล้วก็เวลาผ่านไป สิบ วินาที ความเร็วเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที ก็จะได้ว่า จากสมการเนาะ ความเร่งมีค่าเท่ากับอัตราส่วนระหว่างความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยเวลาที่ใช้ ดังนั้นเราจะแทนค่าก็จะได้ ความเร็วปลายหนึ่งร้อยยี่สิบลบด้วยความเร็วต้นหนึ่งร้อย ส่วนด้วยสิบ ก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นะครับในตัวอย่างที่หนึ่ง ดังนั้น <coughs> รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยความเร่งสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ต่อไปให้นักเรียนไปดูตัวอย่างที่สองเลย นะครับคำถามถามว่า รถจักรยานยนต์เริ่มต้นเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งจนมีความเร็วเป็นยี่สิบเมตรต่อวินาที ภายในเวลาสิบวินาทีรถจักรยานยนต์คันนี้มีความเร่งอย่างไร อ่านี่คือคำถามนะครับจากสมการก็เหมือนเดิมกับตัวอย่างที่หนึ่งเลยแล้วก็แทนค่าในสมการนี้ก็จะได้ความเร็วต้น ศูนย์ความเร็วปลายยี่สิบเนาะส่วนด้วย เวลา สิบลบศูนย์ดังนั้นคำตอบก็คือสองเมตรต่อวินาที ดังนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้มีความเร่งสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ มีทิศทางคงเดิม จากตัวอย่างที่หนึ่งและสองนะครับเป็นการคำนวณหาค่าของความเร่ง นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าบ๊ายบาย